สวัสดีค่ะ เจอโมดอีกแล้วนะคะ หลังบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะคะโมดเลิกเรียนตั้งแต่ 11:30 แล้วก็ จริงๆเราตั้งใจ จะอยู่ที่โรงเรียนนะคะทำการบ้าน สัก3ชั่วโมง เพราะวันนี้เนี่ย มีการบ้านต้องทำแล้วดิวพรุ่งนี้ไง เยอะเลยอะประมาณ 4-5 ชิ้นอะ แล้วปรากฏว่าโมดคุยกับครูตอน ท้ายชั่วโมง คือหลังไม่ใช่ท้ายชั่วโมงดิหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ย โมดก็เข้าไปคุยกับครูเรื่องปัญหาตัวเองนะ เกี่ยวกับเรื่องเรียนนั่นแหละ แล้วก็เลยคุยแล้วก็เดินลงมากับครูจนถึงประตูออก ก็เลยตัดสินใจว่า ไม่อยู่แล้ว เปลี่ยนใจ <laughs> ไป บำบัดความเหนื่อย โดยการไปเดินห้าง <laughs> ก็ เดิน ดูเสื้อผ้าชอบมันบำบัดได้ดีใช่ไหม เดินดูเสื้อผ้า จับนั่นจับนี่เหมือนจะซื้อสุดท้ายแล้วไม่เอา ก็ไม่ซื้อก็ซื้อแค่ ก็ไปกลับก็เลยซื้อของกิน ซื้อ นมซื้อมันฝรั่งอะไรเงี้ยมาให้มิเตอร์นะเป็นไอแผ่นมันฝรั่งชิปนะคะ อ่ะทีนี้พอคุยอะไรกับครู อย่างที่เคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านะคะถ้าใครได้ดูถ้าใครไม่ได้ดูอ่ะบอกให้ฟัง คือโป๊เนี่ยมีปัญหาเทอมเนี่ย คือวิชาจิตวิทยา ค่อนข้าง มีปัญหาแล้วก็ อาจจะทำให้ไม่ผ่านเนื่องจากว่า ไม่ใช่เรียนไม่เข้าใจนะแต่มันนึกภาพมันไม่เห็นภาพเนื่องจากว่าไม่มีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แล้ว เรียนมาก็ตั้ง จะ20 ปีแล้วอะ จำไม่ได้แล้วอะ แม้กระทั่งภาษาไทยยังไม่เข้าใจใช่ไหมแต่เวลาเรียนที่นี่เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดทีนี้เวลา ครูสอนอธิบายชอบนะวิธีการของครูอะเขาจะสอนอธิบายครูเข้ามานี่แบบไม่ต้องมีหนังสือมีโน้ตมีอะไรทั้งสิ้นแค่พูดได้เลยอะ คือครูก็สอนอธิบายพวกก็พยายามทำความเข้าใจแต่ มันยากที่จะเข้าใจภายในระยะเวลาแค่นี้เขาเรียนกันมาตั้งแบบ 4-5 ปี 6 ปี 7 ปีใช่ไหมมันต้องไต่เต้ากันมาตั้งแต่เริ่มเรียนอะสมมติเริ่มเรียนม.ปลายจะเรียนสายวิทย์ใช่ป่ะก็จะเรียนม.ปลายม.ปลาย ม.ปลายก็ 3-4 ปีแล้วใช่ป่ะแล้วก็มาปริญญาตรีก็ไปอีกมันก็จะสะสมสะสมใช่ไหมแต่ป้าโอ๊ตเนี่ย ไม่มีเลย แล้วที่เรียนที่เคยเรียนถามว่าเคยเรียนมาไหมก็เคยเรียนมาบ้างพื้นฐานแต่ว่ามันตั้งนานแล้วอะ15 ปี 20 ปีไปแล้วอะก็จำไม่ได้ใช่ป่ะ ทีนี้ เวลาครูเขาสอนเนี่ย ถามว่าเข้าใจ กี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ประมาณ 10-20% อ่ะ คือเราไม่ใช่โง่นะไม่ใช่ไม่มีความสามารถนะ แต่ว่า ไม่รู้คำศัพท์ไง คือมันเรียกอันเนี้ย นึกภาพไม่ออกอ่ะ เห็นเป็นดำๆเอาไว้อ่ะ เวลาโบทเรียนอ่ะโบทไม่ชอบท่องจำ ชอบที่จะเรียนแล้วก็เข้าใจนะ โดยเฉพาะวิชาหรืออะไรที่แบบ สนใจอย่างครูเขาสอนเนี่ยสอนสนุกนะ สอนเกี่ยวกับสมอง สอนว่าข้างในมันมีอะไร มันทำอะไร แล้วมันต้องเป็นชื่อของมัน พอรู้ชื่อของมันแล้วมันก็ต้องรู้ด้วยว่า แล้วกระบวนการของไอ้ตัวนั้นมันคืออะไรใช่ป่ะ ทีนี้ ก็สอบไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้ผลคือ ก็ ประเมินว่าถ้าวุฒิเข้าใจและรู้คำศัพท์ มันน่าจะได้คะแนนมากกว่านั้นไง แต่ทีนี้มันไม่รู้แล้วคะแนนออกมามันก็ไม่ขี้เหร่เพราะว่าฟังจากที่นักเรียนคนอื่นเขาคุยอ่ะมันมีคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าโบทอีกนะเขาเป็นอเมริกันนะเป็นใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วนะเขายังได้คะแนนน้อยแล้วเราอ่ะถ้าเราเข้าใจอ่ะมันก็จะได้ดีกว่านี้ วันนี้ก็เลย เข้าไปถามครูบอกว่า เนี่ย อยากให้ยู ลอง บอกมาหน่อยว่าฉันเนี่ย จะมีเปอร์เซ็นต์ผ่านไหมคลาสเนี้ยแต่รู้แหละครูอ่ะเขาพูดไม่ได้หรอกว่าผ่านไม่ผ่านใช่ปะ ครูก็ต้องหาวิธีว่าแล้วจะช่วยปัญหาแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยคือเราอ่ะ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารและความเข้าใจเลยแต่มันมีปัญหาในเรื่องของหนึ่งเราไม่มีพื้นฐานสอง คำศัพท์อ่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะจำได้แล้วเวลาสอบอ่ะไม่ได้เปิดหนังสืออ่ะจำไม่ได้อ่ะจะให้ท่องคือก็บอกว่า สิ่งที่ครูสอนน่ะไม่สามารถที่จะท่อง และจำเฉพาะว่าคำศัพท์คำนี้มันแปลว่าอันนี้แล้วจบไม่ใช่ไงคือเราอะเข้าใจว่ามันต้องรู้ด้วยว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันเรียกว่าไอ้นี้แล้วมันทำงานอะไรแบบไหนมันถึงจะได้ไงครูก็บอกมันใช่ ทีนี้ ก็ ครูก็เลยว่าแล้วเวลาทำข้อสอบอะทำทันไหมล่ะนึกว่าหรือว่าอยากได้เวลาขยายเพิ่มไหมผมบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเพียงแต่ว่า ข้อสอบของยูอ่ะมันไม่ใช่ คำถามที่มันมีคำตอบในหนังสือเป๊ะมันไม่ใช่ไงมันเป็น คำถามที่เป็นกรณีศึกษายกตัวอย่างมาแล้วเราจะต้องคิดวิเคราะห์ว่ามันตรงกับอะไรทีนี้ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ มันก็ไม่เห็นภาพใช่ป่ะหรือมันเห็นภาพอย่างเวลาเรียนในห้องมันก็บอกว่าเวลาเรียนในห้องอ่ะ โปก็เข้าใจแบบอ่ะตรงนี้เข้าใจคือก็เห็นภาพชัดพอมาพูดถึงคำศัพท์คำใหม่ ไม่รู้มันก็เห็นดำๆแล้วพอไปอีกทีนึงมันก็อาจจะเห็นเข้าใจแต่ไม่ชัดเจนก็มัวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ 100% ไง ครูเขาก็เข้าใจนะก็เลยว่า ก็ พยายามทำความเข้าใจอะนะแต่ว่าถ้า จะให้เขียน แล้ว ใช้คำศัพท์ ที่เรียนเลยเป็นคำศัพท์เทคนิคทางสายวิชานี้เลยอะ เป็นไปไม่ได้อะเพราะมันจำไม่ได้อะจะให้จำแค่ความหมายอย่างที่บอกอะมาใช้มันก็ไม่ได้เพราะมันต้องอธิบายใช่ป่ะเพราะฉะนั้น ก็จะเขียนในลักษณะที่ทำไปแล้วคราวที่แล้วว่า เขียนตามที่ เข้าใจและเป็นคำของเราแล้วก็จะพยายามยกตัวอย่าง ว่ามันเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่เราเข้าใจอ่ะ ครูเขาก็รับตรงนั้นได้นะแล้วเขาก็ยังให้โบทว่าถ้า พวกไม่สามารถที่จะอธิบายได้อ่ะให้วาดภาพเอาแล้วก็เขียนเป็นลูกศรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โบทต้องจำได้คือมันต้องรู้ว่าเมื่อเราวาดภาพแล้วมันต้องจำว่าไอ้จุดนั้นน่ะมันชื่ออะไรแต่ละจุดใช่ป่ะ มันชื่ออะไรแต่มันก็ยังดีกว่าเพราะว่าเวลาอธิบายอ่ะ เรา ไม่สามารถไม่ใช่เราป้าโฮเนี่ย ไม่สามารถที่จะจำคำที่เขาใช้พูดได้อ่ะมันเป็นคำไม่เคยได้ยินนะมันเป็นเกี่ยวกับสายวิชาชีพเนี้ยนะคือ ถ้า พอเข้าใจเห็นภาพใช่ป่ะมันก็ได้แล้วทีนี้ก็ยัง มาเรียนเองนะหาข้อมูลเองศึกษาเองทั้งหมดแต่มันจะเกี่ยวข้องกับ ชีววิทยา เสียส่วนใหญ่คือขณะนี้เรียนแค่พื้นฐานนะ เพราะว่าไม่ได้เรียนวิชาเป็น วิชาสาขานะคะก็เลย เข้าไปคุยกับครูเนี่ยแหละแต่โป๊มองว่า ถ้าน้องๆที่เรียนนะคะหรือคนที่เรียน รุ่นโป๊เนี่ยเริ่มเรียนนะคะ ถ้าไม่ใช่วิชาสาขาเป็นวิชาพื้นฐานแล้วเรามีปัญหาเรื่องความเข้าใจ ด้านภาษานะไม่ใช่แบบมีปัญหาแบบฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดเลยอันนี้ก็ แสดงว่าเรายังไม่ถึงระดับเข้าใจนะแต่ว่าถ้าเรามีปัญหาแค่ความเข้าใจความหมายแต่เราสามารถที่จะเข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น concept เนื้อหาที่ครูอธิบายอันเนี้ยเข้าไปคุยกับเขาเถอะเพราะว่าครูเขาก็ต้องหาวิธีช่วยเราใช่ป่ะแต่สำหรับคนที่เรียน สาขานี้โพสว่า ถ้าเกิดคุณยังไปคุยไปมีปัญหาว่าคุณไม่เข้าใจอ่ะโพสว่าไปไม่รอดอ่ะเพราะ คุณก็ต้องเจอกับไอ้ตรงพวกเนี้ย จนจบจนเป็นวิชาชีพคุณไงคุณต้องเข้าใจต้องจำคำได้ต้องรู้อ่ะต้องรู้ว่าเดนไดรมันคืออะไรมันคือจุดไหนของสมองอย่างเงี้ยแล้วมันทำหน้าที่อะไรคือต้องรู้และรู้เป็นภาษาอังกฤษว่าเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการที่มันปะทุมันป๊อปมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำของมันที่เรียกว่าอะไรคือถ้าเป็นสาขาที่เราต้องไปเรียนและเป็นวิชาชีพเราก็ต้องรู้ใช่ไหมมันจะจำเป็นและต้องรู้แต่อย่างโบทอะ โบทเรียนแค่เป็นวิชาบังคับไง ผมก็เลยไปคุยกับครูได้ว่าเนี่ยคือฉันเรียนอ่ะฉันพยายามทำความเข้าใจเพราะว่า ไอแนวโอ๊ตผมไม่ชอบไปเรียนแล้วท่องจำไม่ได้อ่ะท่องจำไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วยอ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแบบว่าต้องท่องจำคำศัพท์แล้วก็ความหมายอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นไง คุณครูเขาก็โอเคนะเขาก็แบบพยายามบอกแล้วก็มันจะมี ข้อเขาเรียกอะไรนะ มีโจทย์เรียกเป็นโจทย์มีโจทย์ที่ครูเขาให้ทำเป็น คะแนนพิเศษ extra credit ได้แล้วมันต้องเป็นการเขียน เหมือนเขียนเรียงความเขียน essay นะ2หน้ากระดาษนะแต่ละอันอ่ะผมก็บอกครูว่าฉันจะทำนะ บอกว่าเขียนเมื่อวานนี้ก็เขียนอีเมลไปถามว่าเนี่ยคือครูบอกว่าให้เลือกกำหนดแล้วก็ถามก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเขียนอะไรได้บ้างไงหรือว่าจะขอเอาโจทย์จากที่ทำสอบมันมี3ข้อพอเขียนไปอันนึงแล้วมันเหลืออีก2อันบอกเลือกตรงนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้ว่าเราจะเขียนอะไรเพราะเราประเมินว่าเราอะ เข้าใจอะแต่มันเหมือนแบบมันไม่แตกฉานก็เลย ถ้าให้เลือกมันก็คงแบบทุกอันเลยอะ ครูก็ให้ครูแนะนำวันนี้ครูก็เลยบอกว่า ให้เขียนอะไรก็ได้ให้เลือกมาจะเอาหัวข้อ memory ความจำหรือจะเอาเกี่ยวกับเรื่อง บุคลิกภาพ behavior หรือจะเอาเรื่องอะไรเงี้ยในซึ่งมันครอบคลุมอยู่ ในบทที่สอบมันมี3บทการสอบครั้งที่แล้วให้เลือกมาแล้วก็เขียนไปซึ่งมดบอกว่าโอเคเข้าใจแล้วจะเลือกแต่ วิธีการเขียนนะ ถ้าเปิดหนังสือ ก็พอที่จะมีคำศัพท์ที่เป็นทางวิชาการทางสายนี้บ้างเพราะมันเปิดหนังสือใช่ปะ แต่ว่าคงไม่เยอะแต่ถ้าในห้องเรียนอ่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคำศัพท์วิชาการเพราะมันไม่สามารถจะจำได้เพราะมันต้องจำมันก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่จำแค่คำนี้มันแปลว่าอันนี้ไม่ใช่ไงมันต้องจำว่ามันแปลว่านี้เสร็จแล้วมันมีกระบวนการยังไงแล้วไปเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างเงี้ย ครูก็โอเคยอมรับได้ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่เข้าใจในโจทย์แล้วว่ามันแปลว่าอะไรเงี้ยให้ถามเขาได้นะแต่จริงๆแล้วโบอะจะไม่ถามเพราะว่า มีความรู้สึกว่า มันไม่แฟร์สำหรับคนอื่นเราจะมามองว่าเราอ่ะเป็นนักเรียนต่างชาติแล้วไปใช้กรณีพิเศษ ไปถามให้ครูอธิบายอ่ะมันไม่ดีอันนี้มุมมองโบนี่ทั้งๆที่เขาเปิดโอกาสนะเพราะว่า นักเรียนต่างชาติคนอื่นในห้องเขาก็มีไงแต่ว่า เขา เขาคิดว่าเขาภาษาอังกฤษดีเขาน่าจะเรียนตั้งแต่ high school มาแล้วเพียงแต่ว่าเวลาพูดสำเนียงเขา มันไม่เหมือนฝรั่งเท่านั้นเองไม่ใช่ไม่เหมือนฝรั่งมันไม่เหมือนอเมริกันเท่านั้นเองอะแต่เขาเป็นต่างชาติอะแต่สำหรับป้าโอ้ทอะป้าโอ้ทประเมินว่าคือเรา ไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กๆไงมันก็ไม่รู้อะมันไม่รู้ลึกซึ้งอะแต่เด็กอะเขาเรียนแล้วเขาจะรู้กว่าเขาจะฉลาดกว่าอย่างเงี้ย นะคะก็ มาเล่าสู่กันฟังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาแล้วก็ เข้าไปคุยกับครูเลยไม่ต้องยึกยักไม่ต้องกลัวคุยเลยค่ะแล้วเวลาคุยอ่ะพวกไม่ได้แบบเตรียมตัวล่วงหน้าว่าจะต้องพูดอะไรยังไงนะ ถึงบอกไงว่าคือภาษาอังกฤษอ่ะ ระดับสื่อสารอ่ะใช้ได้อยู่แต่ถ้าระดับวิชาการเราต้องใช้คำศัพท์เฉพาะทางอย่างเงี้ย แปลก <laughs> โอเค วันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังเท่านี้นะคะ ชีวิตนักเรียนนอก <laughs> แล้วคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ